ปรากฏการณ์ภาคสนามข่าวในวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการเตรียมการดำเนินคดีกับพระธัมมชโย ซึ่งท้ายที่สุดนัดหมายกันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อจะเข้ามอบตัวท้ายที่สุดแล้วพระธัมมชโยก็ไม่มีการเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนตามที่มีการนัดหมายกันไว้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับผู้สื่อข่าวของเราครับคุณประพันธ์ยมนาคสวัสดีครับคุณประพันธ์ครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมก็เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่ 26 พฤษภาคมเนี่ยนะครับผมก็ได้ติดตามสถานการณ์นั้นเป็นวันที่ทาง DSI ได้ขีดเส้นใต้ในการเข้ามอบตัวในวันสุดท้ายว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงในช่วงนั้นนะฮะก็ซึ่งจากในวันนั้นผมก็ได้ติดตามสถานการณ์ตั้งแต่เช้า
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเลยก็มีรายงานสดเข้ามาเหมือนกันในวันนั้นก็ถือว่า ท่าทีของศิษยานุศิษย์เองเป็นเช่นไรซึ่งในวันนั้นเองฮะก็มีรถยนต์ผ่านเข้าตลอดซึ่งก็เป็นปกติฮะผมจากการสอบถามทางของเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายแล้วก็ให้ข้อมูลว่าก็เป็นการเดินทางของคณะศิษยานุศิษย์เข้ามาที่ปฏิบัติ
ค่ะ อืม
ครับ
ธรรมตามปกติครับผมซึ่งมีสถานการณ์อะไรที่มันเป็นการชุมนุมหรือว่ามีท่าทีจะโต้แย้งต่างๆนะครับผมซึ่ง
อืม
ค่ะ
ในเวลาต่อมาก็มีทางด้านของผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับเป็นพระมหานพพรปุญญชโยนะครับก็ได้ออกมาแถลงถึง ข้อซักถามของสื่อมวลชนว่า วันนี้จะมีการเข้ามอบตัวของพระธัมมชโยหรือเปล่านะฮะผมซึ่ง
อ่า
ได้คำตอบก็จะเกิดจากอาการอาพาธ
ค่ะ
ยังไม่ขอเข้ามอบตัวในขณะนั้นในช่วงเช้านะ
อ่า
คือตอนช่วงเช้าก็บอกแล้วว่าอาจจะไม่
ครับซึ่ง
คือก็ยังไม่ยืนยัน
มา
ยังไม่ยืนยันว่ามีอาการอาพาธแต่ขอยังไม่ยืนยันขอให้แพทย์ประเมินอาการก่อนว่า ไหวหรือเปล่านะครับผม
อ๋อ
ครับ
ซึ่ง ทางด้าน DSI เองก็ เฝ้ารอการตอบรับจนตลอดทั้งวัน
อืม
นะฮะจนเมื่อเวลาต่อมาทางด้านพระจิรพัฒน์กิติพัตโตนะครับก็เป็นทางด้านรองผู้อำนวยการของสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายเนี่ย
ค่ะ
ได้นัดหมายสื่อตอนแรกว่า 15 นาฬิกาจะมีทางด้านนายแพทย์ นายแพทย์ชูชัยนะฮะซึ่งเป็นนายแพทย์ที่รักษาอาการของพระธัมมชโยเนี่ยจะออกมาแถลงการแต่กลับเดินออกมาบอกว่า
ค่ะ
จะมีการเข้ามอบตัวที่สภ.คลองหลวง
อันนี้คือตอนกี่โมงนะคะ10
อืม
ตอนนั้น บ่ายโมงครึ่ง ครับ
บ่ายโมงครึ่ง
ที่มีการมาแจ้งกับสื่อมวลชน
บ่ายโมงครึ่ง อ่า
สื่อมวลชนก็มีการเตรียมการที่จะ
ก็คือไปรอกันอีก
ไปรอกันที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนะฮะ
ที่สถานที่ไหนคะ
อ๋อเห็นว่ามีพระไปด้วยเยอะเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้เยอะเยอะเยอะเลยครับซึ่งสื่อมวลชนตอนนั้นเนี่ยที่พยายาม จะออกจากที่มั่นก็คือภายในวัดเนี่ย
อ่า
มีศิษยานุศิษย์เยอะมากครับขับรถเยอะเดินออกมาด้วยขับรถมาด้วย
อืม
ออกจากวัดซึ่งแบบ ผมเองเห็นภาพก็คือแบบตกใจนะฮะ
อืม
เยอะมากครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นเองก็มีพระได้เดินขบวนออกมาซึ่งจากภาพที่ผมเห็นตอนนั้นผมไม่สามารถระบุได้เลยว่าจำนวนกี่รูปนะครับผมแต่
ครับ
ค่ะ
เท่าที่สอบถามเบื้องต้นครับมากกว่า 1,000 รูปครับ
ค่ะ
เดินทางไปที่ตำรวจภูธรคลองหลวงเพื่ออะไรครับพระทั้งหมด
ตามที่ผมได้สัมภาษณ์กับพระจิรพัฒน์เองก็ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรนะฮะก็ให้การว่าเป็นการเดินทางมาให้กำลังใจครับ
อืม
ขออภัยครับโดยการที่มีการยืนเป็นแถวเป็นแนวเนี่ยฮะอยู่
อย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ค่ะ
บริเวณรอบของสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเนี่ยฮะอย่างที่เห็นเนี่ยครับผมและมีการกางเต็นท์และการตั้งจอ
อยู่
มอนิเตอร์เพื่อที่จะถ่ายทอดสดออกทางช่องของวัดพระธรรมกายเองด้วยซึ่ง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ครับ
มีการเตรียมการ แน่นอนเลยครับว่าสถานการณ์เหมือนจะมีการเดินทางเข้ามาแน่นอนของพระ
คือมาแน่นอน อืม
ธัมมชโยอย่างแน่นอนครับตอนนั้น
ค่ะ
อืม
ทางสื่อเองก็ตั้งปักหลักตั้งตารอที่จะเก็บภาพในณขณะนั้นเพราะว่าไม่มีใครที่สามารถเห็นพระธัมมชโยตั้งแต่
อ่า
มีการเผยแพร่ภาพวงจรปิดครับ
แจ้งว่าป่วยตั้งแต่วันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา
ค่ะในวัน
ค่ะ
ซึ่ง
นั้นที่คุณประพันธ์ได้ไปอยู่ที่จุดที่หน้าสภ.คลองหลวงแล้วเรามีการสังเกตไหมคะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีจัดเตรียมรถพยาบาลอะไรไว้บ้างไหมคะเพราะว่า ทางวัดก็ยืนยันมาตลอดว่าพระธัมมชโยเนี่ยท่านอาพาธจริงแล้วจะมาได้ยังไง
ใช่ครับ มีครับซึ่งในเวลาต่อมาไม่ว่าจะเป็นทางพระรูปพระในวัดของวัดธรรมกายเองหรือว่าศิษยานุศิษย์เองนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะมีการจัดกำลังเข้าดูแลซึ่งเป็น
อืม
ครับ
หน่วยควบคุมฝูงชนหรือหน่วยปจ.ของจังหวัดปทุมธานีเองนะฮะ
ค่ะ
ร้อยกว่านายครับเข้ามาเพื่อที่จะมาดูแลความสะดวกความปลอดภัยซึ่งในเวลาต่อมาก็มีรถพยาบาลของโรงพยาบาลตำรวจเข้ามาก่อนมาพร้อมกับ
อืม
DSI
อืม
มาถึงที่สถานีตำรวจก่อนนี่ฮะ
อืม
สิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นรถของ DSI แล้วก็รถของพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งในเวลาต่อมาไล่เลี่ยกันเนี่ยฮะก็มีรถของ มูลนิธิพัฒนาการศึกษาเพื่อศีลธรรม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นผมก็เอะใจว่า ใช่รถ
พระ
ของ
พระธัมมช
ธัมมชโยหรือ
พระ
โยหรือเปล่า
เปล่า
ใช่ครับซึ่งแบบ
นักข่าวก็สงสัยกันแล้วสิ
รถอะไร
อ่า
ซึ่งมาจอดอยู่ข้างๆ
อ่า
ค่ะ
อยู่ในรถหรือเปล่าครับทำไมแบบไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นรถ
อ่าอ่า
standby มากกว่าแล้วก็ในเวลาต่อมาทางด้านทนายสัมพันธ์เสริมชีพเองซึ่งเป็นทนายของพระธัมมชโยเนี่ยก็เดินทางเข้ามาครับซึ่ง
อืม พระธัมมชโย
สื่อมวลชนก็พยายามซักถามก่อนที่จะเข้าไปพบของพนักงานสอบสวนของ DSI นะฮะ
อืม
ค่ะ
โดยยังไม่ให้คำตอบ
อ่า
อืม
หายเข้าไปภายในสถานีตำรวจ
นานไหมคะ
ประมาณ 20 นาทีครับเกือบครึ่งชั่วโมงนี่ครับผม
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็ ตั้งหน้าตั้งตารอมาก
ออกมาแล้วให้สัมภาษณ์อะไรบ้าง
ครับผม ในขณะนั้นออกมาก็ให้สัมภาษณ์ว่าขอเลื่อน ออกไปครึ่งชั่วโมงเพราะว่าอาการอาพาธของพระธัมมชโยนั้น เกิดอาการหนักครับผมซึ่ง
กระทัน
ค่ะ
มีอาการเวียนหัวครับผมซึ่งไม่สามารถขนย้ายมาที่สภ.คลองหลวงได้ขอกลับไปดูอาการที่วัดก่อนซึ่งขอเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
หันนะ อืม อืม
กับทางพนักงานสอบสวนครับซึ่งตอนนั้นก็
ค่ะ
พระที่ยืนอยู่บริเวณโดยรอบสถานีตำรวจเนี่ยได้ทยอยเดินกลับเข้าไปภายในวัดแล้ว
อืม
ซึ่งอีกทีมนึงคณะคุณเอกราชก็คือเป็นทีมงานของเราที่เข้าไปสมทบทีมผมตอนนั้นฮะซึ่งก็มีการโทรประสานกันบอกว่าเข้าไม่ได้
ค่ะ
ในขณะนั้นผมว่ามีการรายงานว่าวัดไม่ให้เข้าแล้วหรอก็เลยแบบ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะตอนที่ทนายของพระธัมมชโยเดินทางมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าพระธัมมชโยมาไม่ได้แล้ว หมายถึงว่าเดี๋ยวรอสังเกตอาการดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นลมหน้ามืดกระทันหันตอนที่ทนายความมาพระสงฆ์ยังอยู่ไหมคะหรือว่าทยอยกลับไป
ทยอยกลับไปแล้วครับแต่เนื่องจาก
อ๋อแสดงก็คงทราบข่าวเช่นเดียวกัน
พระสงฆ์ เยอะเป็นจำนวนเยอะก็
อืม
ทยอยเดินทางกลับ
จะทยอยกันกลับไปก่อนครับผมบางส่วนแล้วก็เริ่มทยอยกลับเข้าไปซึ่งเริ่มผิดสังเกตแล้วว่าเอ๊ะไม่ให้กำลังใจแล้วเหรอจากที่มากันเยอะมากครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ผมว่า
หรือว่าจะไม่มาแล้วหรือเปล่า
ใช่ตอนนั้นก็เป็นที่
ก็การส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ข้อสักถามของสื่อเหมือนกันครับว่าเอ๊ะ มันคืออะไร
ตอนที่ทนายความมานี่มาตอนเวลากี่นาฬิกาแล้ววันนั้นเส้นตายที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งเอาไว้คือภายในกี่โมงคะ
ครับ
14:30 น.ครับที่มีการนัดหมายกันครับซึ่งทนาย
อ่า
ค่ะ
มาค่อนข้างตรงเวลาครับก็คือ ประมาณนั้นครับคือ 14:30 น.มาซึ่งในเวลาต่อมาก็คือประมาณ
ค่ะ อ่า
14 นาฬิกาเกือบ 15 นาฬิกาประมาณ
ประมาณ 40เกือบ50ครับ
40:50 น. ใช่ครับผม
ค่ะ
ได้ออกมาก็
อืม
ครึ่งชั่วโมงก็ประมาณ 15:20 น.
อืม
แล้วหลังจากนั้น
กำหนดระยะเวลาจากนั้นทางสื่อเองก็ปักหลักรอ อีกไม่นานครับทางด้านของ พนักงานสอบสวนดีเอสไอหรือทางรองอธิบดีเองเนี่ยก็ได้แถลง
ครับ
ค่ะ
รวมถึงอัยการพิเศษเนี่ยฮะที่ได้เป็นทีมงานของคณะ คดีของพระธัมมชโยเนี่ยก็ได้เปิดแถลงออกมาบอกว่า
ค่ะ
รอ
ก็รออยู่เหมือนกัน
จะรอ
อยู่เหมือนกันว่าทางทีมทนายจะมีการติดต่อมาหรือเปล่าในวันนั้น
ครับแต่เห็นว่าหลังจากที่อัยการแล้วก็
ค่ะ
DSI มีการแถลงข่าวเสร็จทางวัดพระธรรมกายก็มีการแถลงข่าวขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ
เป็นรอบที่2ครับเป็นรอบที่2ที่ทางพนักงานสอบสวนหรือทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยได้ขออนุญาตสื่อมวลชนเนี่ย
ครับ
ลงไปคุยในห้องประชุมและมีการพูดคุยโทรศัพท์กันซึ่งจังหวะแถลงจะมี2รอบในช่วงเวลาใกล้เ
อืม
ครับ
คียงกันนะครับก็คือขอตัวไปคุยกับทางด้านทนายซึ่งไม่ได้เดินทางมาที่วัดฮะอาจจะมีการ
ค่ะ อ่า
หลังจากที่ให้เวลา 30นาทีแล้ว
โทรคุยโทรศัพท์กัน ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ต่อมาก็ขึ้นมาให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็บอกว่า ไม่สามารถทางด้านทนายเองให้การว่าไม่สามารถ
ยืนยันแล้วว่ามาไม่ได้แน่นอนอืม
นำพระชโย มามอบตัวได้ครับซึ่งขอเวลาก่อนจึงมี การแถลงของทาง ด้านนายองค์อาจธรรมนิธาเป็นโฆษกของวัดคณะศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายต่อมาครับซึ่ง
อ่า
ก็ได้แถลงบอกว่ามีอาการเวียนหัวหน้ามืด กระทันหัน
ค่ะ
เป็นอาการอาพาธจริงๆซึ่งทางทีมศิษยานุศิษย์เองไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ในขณะนั้นครับก็ได้ชี้แจงมาตรงนี้ซึ่งขอความเป็นธรรมและเชื่อมั่นในกระบวนการทางกฎหมายที่พนักงาน
อืม
DSI ได้กำหนดทางมาให้ในการนัดหมายครั้งนั้นไม่ได้ตั้งใจ
อืม คือกำลังจะมาแล้วตั้งใจจะมาแล้วเพียงแต่ว่า
ถังนี่ฮะ จะมาแล้วครับผม
ค่ะ
ระหว่างขนย้ายขึ้นรถพยาบาลหน้ามืดขึ้นมาซะก่อน
ครับผม ใช่ครับนั่นก็คือเหตุการณ์ในวันนั้นครับก็คือมีความโกลาหลวุ่นวายมากในขณะที่สภ.คลองหลวงแม้กระทั่งสื่อเองก็เป็นจำนวนมาก
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็จำนวนมากเช่นกัน
ค่ะ
อืม
ศิษยานุศิษย์ เยอะมากครับ
ก็
ซึ่งตามที่รายงานหรือได้รับรายงานมาช่วงเช้าก็คือใช่ครับศิษยานุศิษย์เข้าไปปฏิบัติธรรมตามปกติแต่
อืม
ในเหตุการณ์ในวันนั้นก็พร้อมที่จะออกมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับก็พอหลังจากที่พระธัมมชโยไม่มาแล้วก็มีการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ภาครัฐด้วยนะครับโดยบอกว่าวันศุกร์เนี่ยจะมีการประชุมในช่วง
ค่ะ
10 โมงเช้า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันต่อนะครับว่าในการประชุมของวันศุกร์รวมถึงบรรยากาศความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นวันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างสักครู่ครับ
ค่ะ
กลับมาคุยกับคุณประพันธ์ยมนาคกันต่อนะคะคุณประพันธ์ไปตามติดเรื่องของพระธัมมชโยมานะคะจากที่วันพฤหัสบดีไม่มาตามนัดหมายลูกศิษย์ลูกหาก็กลับวัดกันหมดเลยแต่ทีนี้พอไปถึงวัดแล้วปรากฏว่าไปเจอที่ประตูวัดเห็นเป็นข่าวนะว่ามีรถแบ็คโฮมาจอดกันอยู่อย่างนั้นเขาไม่ให้เข้าแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีรายงานบอกว่ากั้นสื่อไม่ให้เข้าเนี่ยฮะก็ซึ่งเป็นจังหวะที่พระเดินเข้าประตูส่วนรถแบ็คโฮเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มีการมากั้นในวันนั้นนะฮะ
อืม
ครับผมซึ่งเป็นมีรายงานข่าวว่าเป็นช่วงเวลา ช่วงค่ำช่วงกลาง
อ๋อคือ
อ๋อ
คืน
รถแบ็คโฮคือมาช่วงค่ำ
พอนักข่าวกลับไปแล้วก็มาค่ำคืน
ใช่ครับผมเช้ามาผมก็อ่านข่าวตกใจเหมือนกันเอ้ยเขาไม่ได้กั้นนะเมื่อวานก็ให้สื่อเข้าไปแถลงข่าวตามปกติ
อ๋อ
แต่ว่าตั้งแต่กลางคืนจนถึงปัจจุบันนี้รถแบ็คโฮยังอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับผมก็เลยอ่ะอีกวันหนึ่งก็เลยขอทางศิษยานุศิษย์บอกพาไปดูหน่อยได้ไหมเพรา
ค่ะ
ค่ะ
ะว่าทางของนายองค์อาจเองซึ่งเป็นโฆษกของวัดพระธรรมกายเนี่ยก็บอกว่า เป็นฝีมือของลูกศิษย์ครับที่เป็นห่วงสถานการณ์ของบุคคลที่3รวมถึงในช่วงเย็นวันนั้นนะผมก็ได้ไปเก็บภาพมาแล้วว่ามันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.คลองหลวงเนี่ยมาคัดกรองเข้าออกบุคคลเข้าออกภายในวัดเพื่อ ตรวจอาวุธต่างๆเพื่อแบบป้องกันจากผู้ที่ไม่หวังดีหรือแบบบุคคลที่ 3ที่จะมาก่อเหตุอย่างเงี้ยฮะ
อืม ค่ะ
แมคโครคันนี้ก็ เป็น ของลูกศิษย์ที่มากั้นเอาไว้นะครับผม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งลูกศิษย์ก็บอกก็ให้การกับผมว่าไม่ได้กั้นทางเจ้าหน้าที่ดีไอแต่อย่างใดซึ่งทางวัดเองก็พูดเสมอว่า
เออโอ้
ทางวัดเองยินดีที่จะให้ทางดีไอเนี่ยเข้ามาตรวจพระอาการตรวจอาการอาพาธของพระธัมมชโยครับผม
ครับ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
แล้วป้ายข้อความต่างๆนะครับ
อะไร
นอกจากรถแบ็คโฮแล้วก็มีป้ายข้อความต่างๆติดอยู่ด้วย
ป้ายข้อความต่างๆติดอยู่ด้วยซึ่ง
ไปมาจากไหน
เป็นของลูกศิษย์เองแหละครับผมคือ
ค่ะ
ค่ะ
ที่เขียนไว้อย่างเงี้ยนะ
ลูกศิษย์เป็นจำนวนเยอะมากครับทางนี้ทางโฆษกเองก็บอกว่าเราบางครั้งเราไม่สามารถควบคุมลูกศิษย์ได้
ครับ
ทั้งหมดแต่ก็ทั้งหมดทำไปเพื่อความศรัทธาและเป็นเหมือนแบบเป็น ความศรัทธาความเชื่อของลูกศิษย์เองที่มีความรักต่อพระธัมมชโยนะครับ
อืม ค่ะทีนี้เนี่ยเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาทางคุณประพันธ์เองก็ไปตั้งแต่เช้าที่วัดพระธรรมกายบรรยากาศตั้งแต่เช้าเลยเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศตั้งแต่เช้าที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่ผมเคยไปเป็นประจำก็คือมีทางเจ้าหน้าที่นะฮะตรวจเข้มมากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ประชาชน
ค่ะ
เริ่มเข้าไปทำบุญเยอะขึ้นเหมือนเป็นการไปให้กำลังใจแต่ไม่ได้มีการชุมนุมที่เหมือนทั่วๆไปแต่เป็นการเข้าไปปฏิบัติธรรม
ไปติดตามข่าวด้วยอะไรประมาณนี้ ค่ะ
นะครับผมปฏิบัติธรรมซึ่งจำนวนเยอะมากครับในวันนั้นปฏิบัติธรรมครับ
ค่ะ
ในวันศุกร์ที่คุณประพันธ์ไปนี้ทางวัดได้ให้คุณประพันธ์เข้าไปด้านไหนได้ไหมคะหรือว่าให้อยู่รายงานแต่ด้านนอก
เข้าไปด้านในครับเข้าไปด้านใน ผมต้องพูดอย่างนี้นะฮะทางคณะศิษยานุศิษย์เองที่ได้รับการต้อนรับของสื่อมวลชนเนี่ยดีมากเลยครับซึ่งจะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูแล
ค่ะ
แบ่งหน้าที่ดูแลให้แต่ละช่องเลยครับผมส่วนผมเองก็มีเจ้าหน้าที่มาดูแลถึง2คน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะผมก็คอยประสานงานกันตลอดเวลานะครับผมซึ่งได้เข้าไปด้านในเขาก็เปิดเผยว่านี่คือห้องปฏิบัติธรรมนะ
เขาพาไปดูส่วนไหนบ้าง
ไปดู จะไปดูสภาธรรมกายสากล ซึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดที่รับรองคนได้จำนวนเยอะที่สุดแล้วก็
ค่ะ
มหาเจดีย์พระมหาเจดีย์นี่คือที่ด้านหลังสุดเลยซึ่งยังสร้างไม่เสร็จอยู่กับระหว่างการก่อสร้างอยู่ครับ
อ๋อ อันนี้ ได้ไปถึงหอดาวดึงส์ไหม
ไม่ได้พาไปส่วนนั้นนะครับผมแต่ก็ก่อนหน้านี้ก็เคยพาไปที่บริเวณโบสถ์ของวัดเองซึ่งอยู่ใกล้หอดาวดึงส์ที่สุดซึ่งอยู่ตรงกับโบสถ์เนี่ยที่อยู่ใกล้กับหอดาวดึงส์จะอยู่ตรงกับโบสถ์
ครับ
ประตูที่มีรถแบ็คโฮมากั้นเอาไว้
อ๋อทีนี้มีกระแสข่าวว่ากันว่า
ครับผม
DSI อาจจะส่งทีมเข้าไปจับกุมถึงภายในวัดเรื่องนี้ลูกศิษย์ลูกหาเขาว่ายังไงกันบ้าง
ลูกศิษย์ลูกหา เพียงแค่ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับผมเพียงอยากให้เดินทางเข้ามาโดยปกติแล้วก็
ค่ะ
ให้ได้รับการต้อนรับของศิษยานุศิษย์มากกว่าที่จะมีการบุกเข้าไปหรือโจมเข้าไปครับนี่ผม ในเรื่องของคำชี้แนะเนี่ยผมมีเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาให้ฟังกันครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือการทำแผนก็ไปตามหมายจับ ก็ที่วัดพวกเราก็รู้แล้วต้องทำแผนกัน เรื่องที่สองก็ได้ให้หมายจับนี้กับ ฝ่ายปกครองและตำรวจ นั่นหมายความว่า ต่อไปนี้ตำรวจ และฝ่ายปกครองผู้ใดเห็นก็สามารถจับได้เลยนะครับอันนี้เป็นตามกฎหมายนะครับอันนี้เริ่มขยาย อำนาจหน้าที่ไปถึงบุคคลที่มีหน้าที่ตามกฎหมายให้ช่วยดำเนินการ เรื่องที่สามก็ให้มีหนังสือไปถึงฝ่ายปกครองของคณะสงฆ์ ทุกระดับ ตั้งแต่เถรสมาคมมานะทั้งหมดนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ เนื่องจากว่าคณะสงฆ์เองก็มีการปกครองทางสงฆ์อยู่เราก็ต้อง ชี้แจงไปทางให้คณะสงฆ์ทราบว่ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วใครเป็นผู้บังคับบัญชาใครที่ต้องการกำหนดหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ มันก็คงเกี่ยวโยงไปสถาน
นี่ก็คือบางช่วงบางตอนนะครับที่
ค่ะ
ท่านได้ให้สัมภาษณ์แต่ท่านให้สัมภาษณ์ว่าเห็น เป็นความให้เห็นสมควรให้แก่พนักงานสอบสวนเนี่ยในที่ประชุมว่าหรือทางเจ้าหน้าที่ DSI เนี่ยในที่ประชุมว่าให้ดำเนินการอย่างไรแต่ให้ดำเนินการอย่างไรให้ไม่
อืม
ส่งผลกระทบต่อด้านสังคม ให้น้อยที่สุดนะครับผม
ท่านก็คงจะเลือกวิธีที่ละมุนละม่อมที่สุดนะคะ
ใช่ครับ
เห็นว่าตอนนี้มีการส่งหนังสือไปที่สมเด็จช่วงเรียบร้อยแล้วด้วย
แล้ววัน ใช่ครับส่วนเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีการส่งหนังสือและมีส่งตัวแทนของ
ค่ะ
DSI เนี่ยเข้าไปคุยกับเจ้าคณะจังหวัด
ค่ะ
นะครับผมเพื่อที่จะ
ค่ะ
เข้าไปพูดคุยหรือว่าเข้าไป แนะคือแบบช่วยมาเป็นตัวกลางหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะเมื่อวานในการเดินทางเข้าไปเนี่ยซึ่งไม่มีใครให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นรวมถึงทางเจ้าคุณคณะจังหวัดเองก็ไม่ได้ให้การใดๆทั้งสิ้นครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าเป็นวันที่2แล้วหลังจากหมดเวลาในการออกหมายจับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณประพันธ์ครับนี่คือทั้งหมดเรื่องราวของพระธัมมชโยที่เราพูดคุยกันนะครับเรื่องราวนั้นยังไม่จบสิ้นต้องติดตามกันต่อนะครับว่าท้ายที่สุดนั้นจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาและจะมีการ รับทราบข้อกล่าวหาเกิดขึ้นกับคดีนี้หรือไม่เช้านี้พวกเราทั้ง4คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ